สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่องรวยออนไลน์สายลงทุนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชัน Zipmex นะครับ ซึ่งเป็นกระดานเทรดน้องใหม่มากๆเลยนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันนะครับ ให้เราสามารถฝากเหรียญคริปโตกันนะครับ และรับดอกเบี้ยรายวันได้อีกนะครับ ซึ่งจะสามารถรับดอกเบี้ยสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ขึ้นอยู่กับเงินทุนของแต่ละท่านนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะต้องซื้อเหรียญ ZMT นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของกระดานนะครับ ทำการฝากล็อกไว้นะครับ เป็นเวลา เก้าสิบ วันนะครับ เราจะได้ดอกสูงสุดอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เบื้องต้นนะครับ เหรียญ ZMT นะครับ เปิดตัวมาราคาประมาณ ห้า บาทนะครับ และเมื่อเปิดตัวมาได้ประมาณ สาม เดือนนะครับ ทำให้ราคานะครับ ดีดถีบตัวสูงขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ จนถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามสอง บาทแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ กระดานเทรด Zipmex นะครับ ได้กำหนดการจ่ายดอกเบี้ยใหม่นะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ฝากเป็น Zip Member นะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อปีนะครับ และก็สำหรับคนที่ฝากแบบ Zip เคียวนะครับ ไม่ได้ล็อกนะครับ ก็จะได้ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ปรับอัตราดอกเบี้ยลงมานะครับ แต่สำหรับใครที่ล็อกไว้นะครับ ก็จะได้รับดอกเบี้ยคงที่นะครับ อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถทำการสมัครนะครับ จากลิงก์ด้านล่างที่แอดมินทิ้งไว้ให้เลยนะครับ เมื่อทำการ เค วาย ซี ผ่านแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจฝากเงินนะครับ หรือว่าฝากเหรียญคริปโตในการกินดอกเบี้ยนะครับ ก็สามารถไปซื้อเหรียญ ZMT ได้เลยนะครับ และในเหรียญอื่นๆนะครับ ก็จะได้รับดอกเบี้ยเช่นกันนะครับ แต่อาจจะได้รับน้อยกว่าตัวเหรียญ ZMT นะครับ สำหรับใครนะครับที่ถูกอกถูกใจนะครับ การทำคลิปของแอดมินนะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางแอดมินได้เลยนะครับ และใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็กดลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้มาสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ